ก็ ถ้วยไข่นี่ ถ้วยไข่ว่าถ้วยข้าวไข่ว่าเนี่ย มีถ้วยข้าววะ เอาลงมา ถ้วยก็บี้แบน เอาลูกเอา ถุงก็ไม่ได้เอามา เอาลูกเอาไม่ต้องกลัวกลัวทำไมแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงเลย เอาลูกอ่ะ กินข้าวไม่ต้องกลัวอ่ะกลัวทำไมล่ะ กินข้าวลูกกินข้าวลูก ฝนตกได้เร็ว เต๋เต๋อย่าแย่งครับสิ ไม่แย่งลูกไม่แย่ง ไอ้เป๋ จะแย่งเขาทำไมไปกินนู่นเร็วๆไป ไปกินห้องตัวเองเลย ถ้าเป้มันก็ฉลาดด้วยนะ ไปแกล้งเขากิน ลองให้กินกับขี้หญ้าเลยวันนี้ เอาลูก เอาไอ้ดำไม่ลงมาวะไอ้ดำ เอาลูก อย่าแย่งเขาสิไอ้เป้ มากินนี่เร็วๆ เป้มากินนี่ เป้มากินในถ้วยนี่เร็ว กินถ้ากินกินอย่ามองหน้า ไม่ต้องมองหน้าไม่ต้องมองหน้ากินเลยอ่ะ แม่ไม่มาเลยเลย แม่ไม่มาย่างไก่ขายแล้ว กินข้าวที่ไหนกันเนี่ย หืม อิ่มแล้วไม่หมดแล้วค่ะ